ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอา วันนี้โอ้คือล่มแห้งใช่ปะปวดสายแข็งเขากำลัง รถ เบอร์สิบหกโอ้ เป็นไงเนาะ ลมแห้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับหจกนามศรีรุ่งเรืองคนอ่ะโอ้ สายจวดจัด แต่ล่มดีเนี่ย เอาโจหาลา ปวด โอ้ ครับตอนนี้ตี๋เล็กกำลังใส่ดินครับสาย จวดจาดเนี่ยเอา ตี๋เล็ก ตี๋เล็กตี๋เล็กตี๋เล็กกำลังใส่ดิน บ่อดินที่นี่ดินสวยๆครับใครอยากได้ดินเนี่ยโอ้ ปลูกของปลูกผักปลูกอะไรสวยนะครับดินโซนนี้ไม่มีเอียดนะครับ เป็นดินที่สวยมากใครซื้อไปปลูกผัก ปลูกอะไรนี่สวยแต่วันนี้ก็ไปส่งลูกค้าอยู่ แต่ถมทำบ้านก็ดีครับไม่มีเอียดไม่มีอะไรครับวันนี้เอาไปถมให้เสียใหญ่แกอยู่หมู่บ้าน โครงการนี้ห้วย เอียดว่าขึ้นบ้านเนาะครับไอ้สวยงาม โครงการนี้สวยงามครับ นี่แคทสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับเด้อชาว YouTube เฮา ช่องน้อยๆ เฝ้าให้ถึงทะลุพันไหนเนี่ย พันผู้ติดตามเนาะเอา เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เจ็ดครับหจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ ไปแล้วเอา จวดจาดจวดจาด โอ้มันนิ่มนวลแท้ นิ่มนวลนิ่มนวล เอา ว่า สวเสียม เอาเป็นไง คน บ่ใช่โอ้ไปลงใส มาตรฐานมาตรฐาน
หลังเทศบาลเมืองเก่า
เด้อเออถ่าย YouTube ดอก ติดตามช่องไหนเนี่ยเด้อ <laughs> ช่องน้ำสีนี่ละหจกเนี่ยว่านะโอ้ยปลาใหญ่เราเมาดินงามๆเนาะ ดินสวยๆงามๆเนี่ยเอา เอา อันนี้ร้อยเท่าไหร่ป๋า ร้อยเท่าไหร่ รถเฮาร้อยเท่าไหร่
อ๋อร้อย สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่เตะโอ้สองร้อยสิบเตะ โอ้มาตรฐานตัว มันแห้งก็สองร้อยสิบ
จะได้
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ สองร้อยสิบนี่มาตรฐานเลย สองร้อยสิบครับเอา ปลาใหญ่เราสองร้อยสิบเลยนี่ คันนั้นร้อยเจ็ดห้าเด้ ซุปเปอร์เมาไป หามาเด้เราเซียนเด้ เซียนแมคโครเซียนรถดำรถซ่อมเป็นเด้ เราไปหาคันงามๆมา ของปลาใหญ่เราสองร้อย สิบก็สุดยอดแล้วก่อน โอ้ย เอา ก่อนปีก กับปีกนี่คว่ำไปเอา ยอดสุดยอด โอ้ป่าเราเชี่ย นอล่อจิตมาโชคสมุน โชค คุณนั่นเลยเอา ป่าใหญ่เรา ว่าจอดจัดจอดจัด โอ้ดินมี หินแห่ลงเก็บไว้แต่สอมทางเนาะบ่นะ ก็เมาเราเก็บหินแห่ไว้ได้ก่อนโอ้หินแห่งามๆเอาไว้สอมทางให้ชาวบ้าน บ่ได้เดือดร้อน บ่นะ เลียนจะขั้นป๋า เลียนน้ำกันจะขั้น เลียนน้ำกันจะขั้น เลียนน้ำกันจะขั้น
นี่มือสามขั้น
สามขั้นโอ้โอ้ รถเจ้าของเองตี
รถไอ้
ทีมงานน้ำกัน
ทีมงานเหมือนกัน
โอ้เมาตี
ก็ได้เมาครับ
งานเที่ยวอ๋อ
งานเดียว
งานเที่ยวนี่นะมันยังสำบาย
เอ้ยญาติตะสั่ง
เออฉันเมากะว้าย ของของของป๋านี่รถอยู่ส้นไหน
นะครับ
ส้นไหนอยู่ตำบลไหน
อ่าบ้านผมนี่แหละครับ
เอ้าใกล้ใกล้เฮาตัวเนาะ เออ ใกล้ๆเฮาล่ะฉันอยู่บนทม
แลนทั่วไปอยู่
ครับครับผมว่ามันมาแต่ชุดหนึ่งมาแต่ทั้งอูท่องทั้งศิลา
ทางศิลา
เออเพิ่นมาซื้อดินน้ำ เอา ดินงามอยู่ดอกบ่มีเอียด
ว่าอยู่กับป๋าเสียมนี่ละ
ครับครับได้ได้
มาตรฐานป๋าเสียม สุดยอด
<laughs> นี่หยังมาหารถ
ครับ
อยู่ส้นนี่ละ คนปลาใหญ่แล้วโอ้มาตรฐานเลย เอา ชาว YouTube เฮาดินสวยๆงามๆเด้อ ช่วงนี้สิลอกหน้าลงไปนี่ละพวกนะ คันหนึ่งออกไปแล้วเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเฮาเอาลำลำรวยๆสุขุทุกคนเด้อ เอฟ ซี เฮา มัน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 ลำลำไปรวย รวยทั้งผู้เบานี่ล่ะรวยทั้งผู้ เอฟ ซี เฮาเนาะ ชาว ทั่วโลกเฮาเนี่ย